ซูชิสายพานอันดับหนึ่
นี่ อันดับหนึ่ง
งถูกด้วยสดด้วยอร่อยด้วย เราคนไทยที่มาเที่ยวโอกินาว่ากินอะไรดี ซูชิสายพานอันดับหนึ่งโอเคมา
น่ากินมาก ถ้ามาโอกินาวานะครับซูชิสายพานต้องมาที่นี่นะครับ
แล้วมาพบกับเราสองไฮกแลในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
ดามาดามา กินอยู่ดี ฮิว
ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากิน
ฮิว กิน
ซูชิสายพาน
นี่
อันดับหนึ่
อันดับหนึ่ง
งที่ไหน
ที่โอกินาวา
โอกินาว่านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าจริงๆ พวกเราสองคนมาครั้งแรกแต่อยากจะมาตั้งหลายครั้งแล้ว
นี่
แล้วก็รีวิวเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งคนโอกินาว่าก็บอกว่าที่นี่แหละ
อยู่
ถูกด้วยสดด้วย อร่อยด้วย คนเจ้าถิ่นเขาเมาส์กันขนาดนั้นเนาะ
อยู่
เขาเวอร์ไว้ขนาดนั้น เราก็ต้องมากินหน่อยว่ามันจะสมจริง ๆ อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอ่ะไปดูพร้อมกันเลย
行きましょう。アワビน่ากิน
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะอยากจะบอกว่าร้านคึกคักมากคือเนี่ยฉันอยากจะให้ดูว่าโต๊ะเนี้ยแม่งโคตรโต๊ะคอนเทนต์เลย
ねね
อันนั้นจะเป็นโต๊ะแล้วก็จะมีที่กั้นใช่ป่ะ
กลางๆใช่ไหม
อยู่ฝั่งกิ๊กเป็นเสา ก็คือแบบมีสองเก้าอี้อ่ะแบบตอนที่นั่งทีแรกแบบแม่งมันโต๊ะคอนเทนต์ชัดๆที่ให้ถ่ายคลิปง่ายๆนั่นเองนะคะซูชิสายพานร้านนี้นะคะยังดีมากคือเหมือนสายพานสมัยก่อนซึ่ง
ไม่ยอม ดีมาก
สายพานเนี่ยยังมีพวกปลาปูหอยอะไรเนี่ยอยู่เลยยังหมุนอยู่เลยเดี๋ยวนี้ยังไม่ค่อยมีเลยเนาะแต่ที่นี่ยังมีอยู่นั่นเองนะคะเราสามารถเนี่ย
ね
หยิบเองแบบนี้ก็ได้แล้วนี่เขาเขียนว่า โอซุซุเมะคือเมนูแนะนำ
ใช่ おすすめของวันนี้นะครับ
ของวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะเอาจริงๆนะ
นี่
เอาอีที่มีป้ายแนะนำไปก่อนก็คือของวันนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าด้วยความมันเป็นซูชิสายพานเนาะง่ายเราก็มองด้วยตาเปล่าแล้วเราก็หยิบเองได้เลย อ้าวอันนี้ยังไงสั่งผ่าน iPad เหรอมันถึงมาแบบนี้
ใช่ถ้าสั่งใน iPad นี้ก็ส่งมานะครับ
อ๋อมาชิงคันเซ็น
ใช่ ไม่ใช่จริงๆ รถไฟ
อ๋อเหรอไม่ใช่รถไฟชิงคันเซ็นเหรอ แต่ของกิ๊กคือแบบเธอเราเป็นคนไทยอ่ะเราชอบแบบอะไรแบบนี้อ่ะอุ้ยอยากกินอันนี้ มันจะไปไกลแล้วว้ารีบมารีบมา อยากกินอันนี้ นี่มีแซลมอนน่ากินมาก
แซลมอนแซลมอนน่ากิน
ทุกคนดูแซลมอนของเขาเยอะมากเลยนะคะ นี่ น่ากินมาก ไปลุย เริ่มกินกันเลย
หิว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 
ไหนว่าอันนี้จะเป็นเมนูแนะนำของวันนี้นะคะเราจะเริ่มกินกันเลยนะคะเมนู
ไม่ได้
ไม่ใช่ <laughs> เขาแนะนำไม่ใช่เหรอ
หิวขนาดนี้เหรอใช่แนะนำอันนี้
ไม่ใช่เหรอ เลมอนไม่ใช่ เล่นไม่หยุดเล่นไม่หยุด นี่น่าจะเป็นคำปาจิดู
คำปาจิโนข้างในกันนะข้างในแต่ก็ お腹のとこ
น่ากินมาก ตรงท้องนะคะตรงท้องปลาน่ากินไหม
ใครมาเยอะ น่ากินมาก
อร่อยมาก
はい、ありがとうございます。
แบบ ปลาเขาอะสดมากทุกคน
ね、はい、
เฮ้ย
ありがとうございます。オッケー。
มา เห็นไหมรีวิวจริงกินไปได้รับไป
โอ้โหเยอะมาก
สั่งจริงกินจริงอร่อยมากอันนี้เขาก็อร่อยโชยุเขาก็อร่อยโชยุเขาแบบไม่ได้เค็มมากหวานนิดๆ
อืม あそうมีชิคอันนี้ นี่ก็แนะนำของวันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ปลาของโอกินาวา
พอกินบ้าด้วย
นัว เด้งเด้งกรุบกรุบ
เนื้อปลาเขาจะแบบว่าเด้งมากแบบไม่รู้นะแต่อารมณ์เหมือนแบบสดๆแล้วมาหั่นเลยอ่ะแบบไม่ได้ผ่านการแช่ฟิตอ่ะอร่อย
อร่อย เนี่ย
อันนี้เป็นเมนูแนะนำ
อร่อยดี
น่ากินมากเป็นหอยเป๋าฮื้อนะคะ สองตัวแนะนำวันนี้เหมือนกัน นี่ ดู สีดีมาก ไปกิน กรอบกรอบ ทุกคนดูสายพานเขาดิ แน่นแบบแน่นจนจานเทินแล้วอะ
แน่นมาก
แน่นมาก นี่ แล้วของแต่ละอย่างนะคะ น่ากินสดมากอะดูดิ ต่อไปอันนี้นะคะปลาอะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นปลาของโอกินาว่า
ปลาของโอกินาวาสัตว์เตนี่นะครับ
นี่ปลาของโอกินาว่านะคะ คือมันจะมีแบบหลายๆอย่างอะเวลาที่เราไปกินพวกร้านซูชิร้านอาหารของท้องถิ่นนะคะเขาก็จะมีอาหารมีวัตถุดิบของท้องถิ่นนะอันนี้กิ๊กชอบเพราะว่าบางทีแบบเจอโตเกียวก็ไม่มี
เนี่ย มีไม่เคยกินก็มีเยอะนะครับ
ใช่ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยไม่กินใช่ไหม
อืม
เนื้อแปลกมาก
นะเนี่ย
เนื้อแบบว่านุ่มๆอ่ะ แต่ว่าไม่เละนะ
มีกินแซลมอน
เนื้อคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆเค็มไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
อร่อย
แซลมอนอร่อย
อร่อยแล้วมีแบบกลิ่นหอมนิดๆไม่รู้หอมอะไรเหมือนกัน
อืมจริงเหรอ
อร่อยเลย ใช่จริงชิม
อยากกินอยากกิน
แล้วก็นี่น่ากินมาก อันนี้ปลาทูน่านะคะ
ทูน่าฮอนมากุโร
เป็นโฮมมากุโระนะคะเอาโฮมมากุโระสอบด้วยเลย
สับ
เขาให้มาเยอะมากเลยนะแต่ว่า เป็นซูชิสายพานนั่งเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเต็มทุกโต๊ะเลยนะแล้วถึงกับรอด้วยแล้วก็
เนี่ย สุดยอด
อาหารเยอะมาก
อืมเยอะ
เธอดูสายพาน คือเต็มสายพานอะคือแบบอาหารเขาเยอะมากเนี่ยอะ เต็มทุกโซนทุกจุด
เนี่ยไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนโตเกียวไม่มีแล้วอย่างเงี้ยน้อยแล้วนะไม่ใช่
เราไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่เคยเห็นแล้ว
เดี๋ยวนี้เนี่ยที่โตเกียวจะเป็นสั่ง
ไม่เคยเห็นไม่มีแล้วนะ
iPad
อืมสั่งโลโก้ซองอันนี้ก็ดีแต่ถ้าเป็นสายพานก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับสนุกนะใช่
สนุกกว่า กินกันต่อนะคะอันนี้คือปลามากุโระนะคะ
本マグロ。
โฮมมากุโระโฮมมากุโระ น่ากินมากที่เนี่ยปลาชิ้นใหญ่ โอ้ ชอบ อยากให้มา ร้านหาง่ายมากอยู่ใกล้ๆกับอเมริกันวิลเลจ หาง่ายๆอยู่ตรงข้ามนะ
อืม
หาง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้า เวลาคนไทยที่มาเที่ยวโอกินาว่าก็ต้องมาอเมริกันวิลเลจใช่ป่ะ กินอะไรดี ซูชิสายพานอันดับหนึ่งมาเลยเพราะว่า
แนะนำนะ
ยังไงเราต้องผ่านยังไงเราต้องเจอนะคะแนะนำมากอร่อย
น่ากินมาก อืม อันนี้ปลาข้ามปลานะครับนัวเด้งแล้วก็ไขมันเยอะ อร่อยมาก ถ้ามาโอกินาวานะครับซูชิสายพานต้องมาที่นี่นะครับ
ทุกคนอันนี้อะไรวะเนี่ยกินไม่เคยกินอะไรแบบนี้อยากลอง
แซลมอนยากิโนซอสเกาหลี
นี่เอาปลาแซลมอนนะใครที่แบบว่ากินของสดๆไม่ได้นี่เขามีแบบ burn แล้วเนาะ
นะ
แล้วก็มีซอสไปเดี๋ยวชิมกันนี่มาแล้วนะคะแซลมอนที่แบบ burn มาแล้วนะคะแล้วก็ราดซอสเกาหลีนิดหน่อยไม่เคยกินเลยครั้งแรก ซอสเกาหลีจะแบบเผ็ดนิดๆหวานหน่อยๆบวกกับปลาแซลมอนเนาะที่เขา burn มาแล้วอ่ะ โอเคนะ แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบกิน ซาชิมิเลยรู้สึกว่า ไม่ burn แล้วก็ไม่ราดซอสอร่อยกว่า นี่ทุกคนบรรยากาศร้านแบบนี้เลย เป็นแบบซูชิสายพานแบบสมัยก่อนอะเห็นปะ แต่ร้านใหญ่มากเนาะ
ร้านใหญ่นะ
เนี่ยดูนี่มีที่นั่งเยอะมากนะคะแล้วดูข้างหลังก็คือรอกันเต็ม
ね<laughs> รถ
เต็มทุกโต๊ะ
อืม
ทั้งโต๊ะทั้งเคาน์เตอร์เต็มหมด
いやเพราะว่าสำหรับคนโอกินาวานิยมที่นี่ชอบมาก
เราจะเข้าใจนะเพราะมันก็ไม่แพงเลยเนาะ
ね
โหทุกคนดูแซลมอนน่ากินมาก
ねน่ากินมาก
นี่จาน 2-3แล้วเนี่ย
ใช่ชั้นที่สองเพราะว่าไขมันเยอะแล้วก็แซลมอนอร่อยนะครับ
มันได้ feel ด้วยทุกคนดูแบบมันเหมือนร้านซูชิในหนังอะ
อร่อยมาก
สดไหมคะ
สดแล้วก็やっぱりねแซลมอนはねแซลมอนไขมันเยอะอร่อยสุดๆねอร่อยมากจริงๆ
เออจริงไขมันเยอะจะอร่อยสุดๆเนี่ย แล้วก็คือเชื่อไหมสภาพถ้าเรานั่งแบบเนี้ยเดี๋ยวเราคิดดูได้เห็นอย่างเงี้ยตลอดต่อให้อิ่มอะเราก็อยากหยิบเนาะ
ね
โอ้ยทุกคนดูของใหม่ขึ้นมาแล้วจ้าโฮมมากุโระจานแน่นๆ3ชิ้นเลยทีเดียว ดูนี่ โอ้แบบจุกๆจุกๆ โอ้โหสั่งไม่หยุด
卵焼き
สั่งไม่หยุดเลย
これはある。
<laughs> อร่อยจริง เฮ้ย ไข่เขาแปลกมากเลยเขาหั่นมาแล้วนะ
อ๋อเล็กๆอ๋อ
เป็นชิ้นๆเป็นชิ้นเล็กๆถ้าเป็นโตเกียวก็คือแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆโอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยทุกคน
ระวังนะระวังนะ
อร่อย ไม่เหมือนญี่ปุ่น
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นปกติ
ไม่เหมือนที่โตเกียวตรงที่ว่าที่โตเกียวอ่ะเขาจะไม่ย่างจนเกรียมแบบนี้ที่เนี่ยเขาจะย่างจนเกรียมๆไปคล้ายๆบ้านเราจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นกระทะหน่อยๆแล้วข้างนอกอ่ะแต่แบบแห้งๆแต่ข้างในจะมีความนุ่มนะคะ ที่โตเกียวอ่ะจะไม่ได้ย่างข้างนอกเกรียม จะมีความแบบว่านุ่มๆตลอดทั้งอันไม่เหมือนกัน
ทำงานของวันนี้นะครับ
ผลประกอบการนะคะนี่กินสองคน
เฮ้ย
บอกเลยว่ามีคนถามว่ากินอยู่ดีเนี่ยเห็นในคลิปนะกินเยอะกินจริงหรือเปล่า กินจริงสาบานเลย
จริง
สาบานกี่นิ้วไม่รู้สาบานกี่นิ้วสาบานเลยไม่เคยเหลืออย่างนี้ดีกว่าอะไรที่เห็นอยู่ในจอไม่เคยเหลือเพราะเป็นคนที่ถ้ากินถึงสั่งถ้าไม่กินไม่สั่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหมดอย่างแน่นอนร้านนี้มีชื่อว่า
ๆใน グルメ回転寿司市場。
ใช่ยาวเชียวไม่ได้กะให้จดให้จำอะไรเลยนะคะก็เดี๋ยวทิ้ง
いや。
location ไว้ให้ก็กดตามนั้นเลยแล้วกันอยู่ข้างหน้าอเมริกันวิลเลจถือว่าง่ายมากแล้วก็มีร้านจอดรถด้วยนะคะมาได้ง่ายก็หวังว่าจะมีประโยชน์ใครมีแฟนไปที่โอกินาว่าซูชิสายพาน
อเมริกันวิลเลจ ใน
แต่อยู่หน้าอเมริกันวิลเลจ <laughs> ทุกคนดูนี่ร้านนี่คนล้อมาถึงนอกร้านโอกินาว่านะเยอะมาก
คิวยาวมาก
คนเยอะมากนะ
ก็อยู่มากจริง
สุดยอดอะ ทุกคนไม่ใช่แค่ข้างนอกดูจานนี่เห็นนั่งรอในร้านเห็นปะ เนี่ยแล้วล้นทะลักมาขนาดเนี้ยเธอจะไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้นะ <laughs> จะได้เธอดูขนาดนี้แล้วนะ